สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าการมีลูกจะเป็นหนึ่งในเป้าหมายของชีวิตคู่หลังแต่งงาน แต่ก็มีผู้ชายจำนวนไม่น้อยที่รู้สึกว่ายังไม่อยากมีลูก เมื่อแฟนสาวบอกว่าอยากมีลูกก็มักจะบ่ายเบี่ยงตลอด กลายเป็นปัญหาชีวิตคู่ จนอาจทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน หลายต่อหลายครั้ง คุณสาวๆหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าคุณผู้ชายนั้นมีเหตุผลอะไร ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า ข้อสงสัยทำไมผู้ชายแต่งงานแล้วถึงไม่อยากมีลูก นำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน ในมุมมองของผู้ชายที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนั้น อาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดต้องไตร่ตรองค่อนข้างมาก ทำให้พวกเขาเกิดความกังวล และรู้สึกยังไม่พร้อมด้วยเหตุผลต่างๆนานา แล้วจะมีอะไรกันบ้างนั้น ตามไปดูกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง การเงินยังไม่มั่นคง อย่างที่รู้กันดีว่าการมีลูกนั้นย่อมมาพร้อมกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น ตั้งแต่ค่าทำคลอด ค่านม ค่าอาหาร ค่าเล่าเรียน และอื่นๆอีกสารพัดที่จะต้องดูแลส่งเสียตลอด จนกว่าลูกจะเรียนจบ มีงานทำ ซึ่งคุณผู้ชายหลายคนอาจจะรู้สึกว่าฐานะทางการเงินของตัวเองยังไม่ดีพอ อย่างเช่น รายได้น้อย การงานยังไม่มั่นคง ทำให้ยังไม่พร้อมที่จะมีลูก ก็คงต้องหาเวลาให้สร้างเนื้อสร้างตัวกันสักหน่อย เพื่อที่จะได้ไม่ขัดสนเมื่อต้องมีลูกกันจริงๆครับ ข้อที่สอง กลัวทำหน้าที่พ่อได้ไม่ดีพอ สำหรับหนุ่มหลายๆคนนั้นการเป็นพ่อถือเป็นหน้าที่และภารกิจอันใหญ่หลวงที่ทำให้เกิดความประหม่าและไม่มั่นใจว่าตัวเองจะเป็นพ่อที่ดีได้หรือไม่ อาจกลัวว่าจะเลี้ยงลูกไม่เป็น ดูแลและอบรมสั่งสอนลูกได้ไม่ดีพอ ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกที่คนยังไม่เคยมีลูกจะกังวลในเรื่องนี้ แต่เมื่อใดที่ได้มีลูกจริงๆแล้ว อาจจะมีสัญชาตญาณของความเป็นพ่อขึ้นมาเลยก็เป็นได้นะครับ ข้อที่สาม ยังรักความเป็นอิสระ คุณหนุ่มๆหลายคนโดยเฉพาะผู้ที่ยังอายุไม่ขึ้นเลขสามมักจะยังรักความเป็นอิสระอยากมีเวลาส่วนตัวเที่ยวหลั่นล้าได้ตามใจชอบทำให้ยังไม่รู้สึกอยากมีลูกเพราะกลัวว่าถ้ามีลูกแล้วจะต้องแบกรับภาระหน้าที่ความเป็นพ่อเป็นแม่ในการดูแลลูกจนไม่เหลือเวลาให้กับตัวเองแต่ในความเป็นจริงแล้วถึงแม้จะมีลูกก็ยังสามารถแบ่งเวลาเพื่อทำในสิ่งที่ตัวเองรักได้อยู่ดีถึงแม้จะน้อยลงกว่าตอนก่อนมีลูกแต่ลูกน้อยจะช่วยเติมเต็มส่วนที่ขาดไปให้คุณเองครับ ข้อที่สี่ ไม่ใช่คนรักเด็ก คงปฏิเสธไม่ได้ว่ามีผู้ชายจำนวนไม่น้อยที่ไม่ใช่คนรักเด็กอาจจะเนื่องจากความซุกซนและดื้อจากที่เคยพบเห็นกับลูกของคนอื่นและนั่นก็ส่งผลให้เกิดความรู้สึกไม่อยากมีลูกตามไปด้วยแต่ถ้าหากได้มีลูกเป็นของตัวเองจริงๆแล้วความรู้สึกเหล่านี้อาจจะน้อยลงหรือหมดไปเลยก็เป็นได้เพราะมีคนไม่รักเด็กจำนวนไม่น้อยที่เมื่อมีลูกแล้วกลับรักลูกแบบสุดๆไปเลยครับ ข้อที่ห้าไม่มั่นใจเรื่องความสัมพันธ์ คู่ที่ยังแต่งงานหรืออยู่ด้วยกันได้ไม่นานโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากมีเรื่องทะเลาะระหองระแหงกันอยู่ก็อาจจะรู้สึกยังไม่แน่ใจถึงความสัมพันธ์หลังจากนั้นทำให้คิดว่าควรจะรอให้เคลียร์ปัญหาต่างๆได้จนชีวิตคู่ราบรื่นเสียก่อนแล้วค่อยคิดกันเรื่องมีลูกทีหลังซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วคงไม่มีใครอยากให้ลูกเกิดมาท่ามกลางครอบครัวที่มีปัญหาหรอกจริงไหมล่ะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับ ห้า ข้อสงสัยทำไมผู้ชายแต่งงานแล้วถึงไม่อยากมีลูกจากทุกข้อที่ได้กล่าวมาอย่างไรก็ตามการมีลูกนั้นถือเป็นเรื่องใหญ่ที่ไม่ว่าใครๆก็ต้องพิจารณาไตร่ตรองให้ดีถึงความพร้อมในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นในมุมตัวเองและมุมของคู่ครองเพื่อให้สามารถดูแลเลี้ยงลูกที่เกิดมาให้เติบโตขึ้นได้อย่างมีคุณภาพนั่นเองครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์พร้อมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ